สวัสดีครับ เช้านี้ก่อนไปทำงานครับ มา ให้ เพื่อนๆทุกคนได้ดูนะครับ เรื่องความชื้นความแฉะของ เอ่อการปลูกต้นมะเดื่อนะครับ มะเดื่อในในชุดนี้นะครับ เป็นต้นรางรากจากจากกรีซ ซึ่งทุกคนก็รู้แหละว่ามา ไซส์ที่มาก็จะเล็กนิดนึงครับ ประมาณฟุตหนึ่งถึง ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ผมก็ลงกระถางด้วยวิธีปลูกเดิมๆของผมนะครับ ก็คือ ดินใบก้ามปูกาบมะพร้าวสับ แล้วก็ใช้ทรายหยาบช่วยในการ รองรากรอบๆตุ้มเนี่ยครับ ทีนี้ ผมลองเอามา ให้เขาอยู่ในน้ำนะครับ ก็คือใช้จานรองเนี่ย เขาก็นี่กระถางแค่สิบสอง สิบสองนิ้วเองครับ หน้าหน้าไม่ปรับถึงกลางฟุตหนึ่ง แล้วก็เนี่ยครับ ความแฉะมันขนาดเนี้ยครับ ระดับกินน้ำขึ้นมาก็ สองนิ้วครับ ก็มันไม่เป็นไรนะครับ ไม่เน่าไม่ตาย คือ อ่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันแฉะขึ้นมาข้างบนขนาดไหนนะครับ แต่ว่ามันมันก็เปียกนะครับ เปียกตลอดเวลา มะเดื่อ สำหรับผมไม่ได้กลัวความ เปียกนะครับ แฉะยังทำยังอยู่ได้ครับ แต่แค่ การระบายอากาศให้ดีแค่นั้นเอง เนี่ยครับ ความแฉะ ข้างล่างเนี่ย กับมะพร้าวสับนะครับ มะเดื่อ ชอบน้ำครับ ชอบความชื้น แล้วก็ ดินต้องระบายอากาศได้ดีนะครับ อันนี้วาซิลิก้าบีครับ วาซิลิก้ามาฟลา อันนี้ วาซิลิก้า อาแมสซิลี่ครับ แล้วก็สองต้นนี้เป็นมาโคโปโล นะครับ ทุกต้นผมใช้เหมือนกัน แล้วก็สังเกตแล้วครับว่าตั้งแต่ ให้เขาอยู่ในน้ำเนี่ย การเจริญเติบโตของเขา ดีขึ้นและเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ สังเกตไหมครับว่าใบใหม่ๆเนี่ยครับ ช่วงที่ปลูกใหม่ๆเนี่ย ข้อเขาจะสั้น พอแช่ในน้ำมา เอ่อเกือบยี่สิบวันนะครับ ข้อเขายืดแล้วครับ ใบเบยอะไรยืดหมดเลยครับเนี่ย นะครับ แล้วก็นี่ก็เหมือนกันครับ อ่า อ่า ลิมาด้าโคโรดาบาไอ โคโรดามา ลิมาด้านะครับ เขา ซื้อมาต้นเล็กๆครับ แค่นี้เอง จากคุณหางกระรอกครับ แล้วก็มันก็ไม่โตเลยแกรนอยู่อย่างนี้ครับ ผมก็เอามาใส่กระถาง รองจานรองแช่น้ำ และเดี๋ยวนี้พุ่งแล้วครับ เริ่มงามครับ ตอนนี้ก็ เหมือนกันครับ เริ่มงามกว่า เริ่มงามเร็วกว่าเดิม นะครับ แล้วก็สังเกตยอด ช่วงยอดเขาจะยาวกว่าเดิม ก็คือ น้ำครับ น้ำ ยิ่งชื้นเนี่ยครับ ยิ่งยิ่งมีความชื้นนะครับ น้ำถึงปุ๋ยถึงนะครับ ก็ มะเดื่อโตไวครับ แค่ดินปลูก ไม่ให้ผมมันไม่ไม่แฉะครับหมายถึงว่าต้องระบายน้ำระบายอากาศได้ดีครับ มันมันชื้นชุ่มได้เปียกตลอดเวลาได้ แต่ถ้าแฉะแบบ อ่าเครื่องปลูกเน่าดินเน่าอะไรเลย ก็ ก็ไม่น่าจะจะจะดีต่อมะเดื่อนะครับ เนี่ยครับ มะเดื่อไม่กลัวน้ำครับผมพูดเลยครับ รดน้ำเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเนี่ยได้เลย โอเคครับ สวัสดีครับ